สวัสดีจ้า ไปอีกแล้วไปอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้จะพาไปขึ้นเขาด้วยจ้า
ครับ
ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
บังวิวพี่น้องครับ
โอ้ยอยากให้เห็นวิวพี่น้องเอ้ย
สวยไหม
วิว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 ข้างล่าง
โอ้บังบังบัง
วิวข้างล่างจ้ะ นี่ก็จะเป็นร้านอาหารเป็นโรงแรมด้วยจ้ะเด้อ ขึ้นมาบนเขาเลย ข้างล่าง
มีคนหลายหลาย
เออคนมาหยังคะ นี่จ้ะอันนี้ก็เป็น อาจจะเป็น นักท่องเที่ยว นี่จ้ะ นี่ก็คือว่าเขาเจ้ามาเช่า บ้านพักตากอากาศ โอ้ยอยากให้พี่น้องเห็นวิวอันข้างล่าง คักๆงามๆเนาะกับพี่น้อง ขับรถ เดี๋ยวค่อยไปยืนถ่ายดีกว่าเนาะ
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เป็นอยู่ Gurnigel สวยไหม
พาพี่น้องย่างเมืองดอกไม้
สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะคุณ คุณไซมอน ดอกไม้พี่น้องเอ้ย ไหนดูเห็ดสิคุณไซมอนมายางได้
สวยไหม
ไหนดูเห็ดสิ
โอ้พี่น้องบ่มีเห็ด
<laughs> เห็ดบ่มีบ่มีพี่น้องกระตาเป่าพี่น้อง กระตาเป่าแต่ลีโตนลีโตน ว่าบ่มีได้เห็ดสองดอกเห็ดอันมันปู พี่น้อง งาม ดอกไม้รอบข้างทางค่ะ สีชมพู เอ้ยสีม่วง งามครับพี่น้อง งามงาม ดอกอันเนี้ย อุ้ยอุ้ยตกหลุม ย่างตกหลุม นี่จ้ะ งามบอ งามบองามบอ
งามอยู่งามอยู่
บ้าสวิตไปอยู่นี่กอดอกไม้ดิ <laughs> แต่เลยตนว่าจะ พาฝรั่งมาตากแดด
อืมไม่หอม
เฮ้ยผู้บ่าวหอมดอกไม้ <laughs> เฮ้ยเป็นแต่หอมคักเป็นแต่แพงคักจ้ะ
ไม่หอม
ผู้บ่าวก็ได้ วันนี้ก็สิ ว่าเห็นวิวดอกจ้ะ วิวมัน มันบัง อันสิมีมุม แถวที่สาวอุดรขับรถขึ้นมามัน มุมมันนั่น นี่จ้ะ ตรงนี้ก็คือว่า ห้ามรถมอไซค์ ห้ามรถใหญ่ แม้แต่มอไซค์หน่อยก็ขึ้นบ่ได้จ้ะนี่ แต่ว่าปั่นจักรยานนี่ปั่นจักรยานขึ้นได้จ้า จ้า ปั่นจักรยานขึ้นไปได้ค่ะ มื่อนี้พากันเป็นบ้าพี่น้องเอ้ยอากาศร้อนๆนะ อัน พากันใส่เสื้อดำทั้งผัวทั้งเมียมาเข้าป่า นั่น Sao Swiss ก็ใส่เสื้อตุ้มเสานี่แหละ กับหน้ากล่อง มี
นั่นพี่น้อง
มีเวโลลงมา มีจักรยานลงมาจ้ะ โอ้ยเก่งคักเลยจ้ะเจ้า ขึ้นไปนี่จะเห็นวิวจักหน่อยอยู่เด้อพี่น้องเดี๋ยว ขึ้นไปข้างเทิงเราเดี๋ยวสิหมุนกล่อง อ่า ลงมาเนาะ
อ๋อ ที่รักมีเห็ดบ่
มีอยู่จ้ะ เก็บเห็ดอยู่จ้ะ
อีหลีบ่
นี่ พ่อได้เล่มอยู่จ้ะ เห็ดอันนี้เห็ดหนังไก่ เห็ดเนื้อไก่จ้ะนี่ นี่ เห็ดใหญ่บ่ได้จ้ะได้เห็ดน้อยเอาเห็ดนี่มันแข็ง
อืม
ต้มยำแซ่บเลยจ้ะนี่นี่ ต้มยำแซ่บใช่ละ นี่จ้ะ ต้มยำแซ่บอยู่นี่ เห็นป่ะพี่น้อง เอ้าหักเลย ต้มยำแซ่บ นี่นี่มาเบิ่ง
โอ้
เนี่ยนี่จ้ะ นี่โอ้ย แมงลาย ตัดออกด้วยจ้ะนี่ เป็นแมง ตัดออกเห็ดเนื้อไก่
อืม
เห็ดเนื้อไก่ นี่จ้ะโอ้ยพี่น้องสิกินได้ปะ อืม
โอ้
คือสิกินกินกินได้ปะจ้ะ ฮะว่าได้ได้แค่นี้จ้ะ ดอกมันไงได้แค่นี้ละมันเถาเนาะจ้ะเนาะนี่
อืม
เห็ดบ่ค่อยออกนอนกะหลาย สิมีอีกอ่ะนี่ในกระตา เอามาพิจารณา จะกินได้ไหม
อืม
พี่น้องเอ้ย เอ้ยบ่ได้จ้ะบ่ได้ น่ากินเบิด
มีเห็ดนิดหน่อย